มื้อนี้มาช่วยงานอันนั้น ຮັບຜ້າປ່າໃນບຸນປະເພ ອັນນັ້ນ ໃນບຸນບ້ານທ່າເຮົາ งานผ้าป่ามาจากพี่น้องฝั่งขวา มื้อนี้คนหลายหลาย ได้มา ได้มีอันนั้น บุญได้มาอันนั้นอยู่นำเพิ่น คนงาม คนงาม นะ
ถ่าย ถ่าย
กล้องแล้วยัง บังกล้อง
ถ่ายแล้วบ่ จำแล้ว ไอ้จำแล้ว
ตอนนี้ก็มีคุณแม่ผู้ข้าเองเนาะพี่น้อง คุณแม่ลุงใส่แบบเนาะ เพิ่นก็มาบริจาคต่อยอดเนาะ ในกองอำนวยการก็ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อย